สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ มาทานข้าวมันไก่ยามเช้านะฮะแล้วก็จะถือโอกาสอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐรีวิวให้กับทุกท่านได้ ติดตามอ่านกันครับ มาดูไทยรัฐหน้าหนึ่งกันครับแฟนรายการครับสแกนก่อนนะครับสแกนก่อนเสียงดังนิดนึงครับเพราะว่าผมอยู่นั่งอยู่ริมถนนนะครับ นั่งอยู่ริมถนนครับเสียงดังนิดนึง ขออภัยด้วยนะฮะ ตำรวจตรวจยิบ แก๊งโกงรัฐห้าร้อยสิบสี่รายโรงแรมใต้อีสานเป็นเป้าแรก กองปราบ หัวหอกบิ๊กตู่กำชับเด็ดขาดเจอที่ไหนจับหมด ประยุทธ์ฉุนแก๊งโครงการโกงโครงการเราเที่ยวด้วยกันขึ้นบัญชีดำผู้ประกอบการที่ชอบไม่ร่วมโครงการอีกพร้อมเร่งเอาผิดนะฮะ ด้านบนตรงนี้นะครับแกนนำ โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองแห่มอบตัวรับทราบข้อหาครับ นี่ให้กำลังใจครับทรายเจริญปุระแม่ยกแห่งชาติกลุ่มราษฎรให้สัมภาษณ์ขณะไปร่วมหน้าสน.ยานนาวาให้กำลังใจสองแนวร่วมราษฎรที่เข้ามอบตัว ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ภาพเล็กเพนกวินนะเพนกวิน แต่งชุดไทยใส่เหมือนกับเพชรบูไดมอนด์นะ <laughs> สร้างสีสันแล้วก็ โตโต้ จงเทพนะฮะปิยรัตน์หรือโตโต้จงเทพ กาดอาสาวีโวก็ร่วมม็อบนะฮะเมื่อวานมีเด็ก เด็กอายุสิบหกนะครับ เยาวชนเจอมาตราหนึ่งหนึ่งสองฮะ อันนี้อะไร โจรใจบาป โจรใจบาป เอ่อ พลตำรวจ ตรีนพสินแถลงจับนายสมคิดแต้มงาม คิดสไปเดอร์แมนนะครับก็ โจรกรรมทรัพย์สินสี่วัดหลวงพี่ ไปคุกเข่าขอโทษหลวงพี่น้ำฝนนะครับรองโฆษกอสยอนโยนตำรวจนะครับ ตามหา ตัวบอสมาฟ้องภายในอายุความนะครับ ด้านล่างพ่อค้า แม่ค้าแพปลามาใช้ติดโควิดสอบสวนที่มาวุ่นตู่เตือนกาดอย่าตกงานฉลองปีใหม่ฮะ กับถิ่นเกิดกับถิ่นเกิดนะฮะจากถิ่นเกิดนายดิกกี้โคมารักษาการอุปทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทย พร้อมนายประกิตวงศ์ศรีวัฒนกุลรองอธิบดีกรมอุทยานร่วมรับมอบลิงลิงลาอูตัง อิงอิงนาตาลีนะครับกับการเล่าค้าสัตว์ป่า กลับนะครับ กลับสู่ กลับถิ่นเกิดนะฮะกลับถิ่นกำเนิด ก็ถูกลักลอบมาจากเมืองกังงะรัฐปริศมาเลเซียครับ ล่าสาวทอมขโมยลอตเตอรี่นะฮะ กาดยำผับเละวิวาทโต๊ะข้างๆแล้วก็นี่ไฟไหม้ เสถียรธรรมสถานนะครับ ขึ้นชั้นสาเศรษฐกิจแล้วอ่า เดี๋ยวผมไปดูหน้าในเลยนะครับแฟนรายการ หน้าใน หน้าในอยู่ตรงไหนนะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงนี้ อ่านี่ สิบนะครับแกนนำแกนนำ ซัดมหันนบทำวงแก้รัฐธรรมนูญล่มธีรัชชัย พันธุมาศโวยสวปิดปากสสนะครับ เสียเวลาภาษีเบี้ยประชุมนะครับ ชนน่านยันไม่คิดแก้ บทหนึ่งบทสอง โฆษกกรรมาธิการชี้กระทบกระทั่งดอน แจงปมเก้าสวสหรัฐตกไปนะครับเผย ตัวเลขสามสิบเอ็ดคนโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองขนุนแต่ง แต่งเหลืองรับทราบข้อหานะครับ สองแนวร่วมราษฎรมอบตัว นะครับ มอบตัว มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับมีเด็กอายุสิบหกนะครับ ก็นี่ฮะโดนแอดมินนะฮะชื่อนางสาววริศนันท์ศรีบวรธนกิจหรือแอดมินเจน หนึ่งใน เพจนะฮะ เพจ เชียร์ลุงแจ้งความไว้นะครับ แล้วก็คนอีกคนโดนคือนางสาวจุฬาพรแซ่เอืออายุยี่สิบสามปีครับโตโต้นำกาดม็อบให้กำลังใจนะครับ สายเพนกวินเผาร่วมกิจกรรม ปลุกเยาวชนเรียกร้องสิทธิ์ไม้หัว นำทีมมาตรารับทราบข้อหาหนึ่งหนึ่งสองครับนปชรอรับเต้น หน้าคุก ก้าวไกลโวยใช้หนึ่งหนึ่งสองเล่นงานเด็กนะครับณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ที่ท้องสนามหลวงครับมีเสนอคืนพระราชอำนาจตั้งสวครับนี่ใครอ่ะ สุเทพตระกูลวุ่นหนูโฆษกพลังแผ่นดินสยามครับนี่ย้อนไปสมัยนู่นเลย สองสี่เก้าสองไปเลย ภูมิใจไทยส่งสรอัดร่วมสมานฉันท์ประชาธิปัตย์ ขอลดทิฐิหันหน้าเข้าหากันครับเพื่อไทยอัดเกมปาหี ของ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลแหยงเททิ้ง แลมโบ้เด็ก บิ๊กตู่ไฟเขียวสื่อประสาน ประเมินผลงานอารมณ์ดีถ้าเขาจะรักเพื่อไทยขยี้ คนเชื่อประชาชนมากกว่าตู่นะครับ ปอล่าสองพยางค์น้องธนาธร อันนี้เป็นโฆษณาหน้าหลังของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ก็เชิญชวน บริจาควัคซีนเพื่อคนไทยคนละห้าร้อยบาทนะครับ ก็บอกอย่างนี้ครับบอกว่า เพียงห้าร้อยบาทจากหนึ่งล้านคน วัคซีนเพื่อคนไทย โควิด สิบเก้า วัคซีน for ไทยรับสิทธิ์ส่วนลดประกันรถยนต์และประกันสุขภาพ วัคซีนเพื่อคนไทยนะครับโดยมูลนิธิ ซี ยู Enterprise โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเชิญ คนไทยทุกคนร่วมกันบริจาคเพื่อเป็นทุนสนับสนุนนักวิจัยไทยในการค้นคว้า พัฒนาและผลิตวัคซีนต่อต้านโรคนะครับ ร่วมกันบริจาคคนละห้าร้อยบาทหนึ่งเพียงหนึ่งล้านคนเท่านั้น เริ่มบริจาคพร้อมกันวันนี้นะครับ เก้านาฬิกาสแกน โค้ด แล้วก็พิมพ์ ซี เอ็นเตอร์ไพรส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ซี โอ ดอท ที เอช อันนี้อะไรโครงการวัคซีนเพื่อคนไทยตอบแทนนะฮะหนึ่ง ได้ลดส่วนลด บุคคลสุขภาพ รถยนต์นะครับวิริยะประกันภัยนะฮะ ในกรณีผลิตวัคซีนสำเร็จพร้อมให้บริการแก่บุคคล ผู้บริจาคจะจองสิทธิ์วัคซีนได้ก่อน แต่จะใช้สิทธิ์หลังจากการให้จำหน่ายหรือวัคซีนแก่บุคคลใดก็ตามตามหลักเกณฑ์ นี่ครับมีใครสนับสนุนบ้างมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาซีเอ็นเตอร์ไพรส์ ซีอินโนเวชั่น อะไร ใบยา วิริยะประกันภัยที่ไว้กับนายกรุงไทยแมคเคนซี่และ บัตร เค ที ซี นะครับนี่ฮะ มาดูการ์ตูนเซียไทยรัฐนะครับศุกร์สิบแปดธันวาคม สองห้าหกสามครับ เขาบอกว่าทำตามใบนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอนทำตามใบนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอน ครับนี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนั่งเกาหัวอยู่นะฮะ นั่งเกาหัวอยู่ก็มีเก่งแต่กู้ดีแต่แจกนะดีแต่แจก หารือประคองเศรษฐกิจวิกฤตเศรษฐกิจการเมืองนะครับนั่งเกาหัวหันมานะครับ ทำตามใบนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอนก็นี่ฮะใบนี้ก็คือ ลุงตู่ออกไปลุงตู่ออกไป นี่ก็ชูสามนิ้ว ทำเพื่ออนาคตของเราอย่าหวงอำนาจนะครับอย่าหวงอำนาจ แล้วก็คนนี้บอกโอ้แรงเลยนะครับผู้เป็นปัญหาของแผ่นดิน ผู้เป็นปัญหาของแผ่นดินนะครับแล้วคนนี้บอกยิ่งอยู่ ยิ่งอยู่ยิ่งพังครับนี่หันมามอง เก่งแต่กู้ดีแต่แจก ทำตามใบนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอน ลุงตู่ออกไป ขอบคุณการ์ตูนเซียไทยรัฐนะครับขอบคุณไทยรัฐครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ